ประมาณ สองพันยี่สิบ เราได้ส่งไปประกวดที่อเมริกา เราได้รางวัล All America Selection Award ชนะเลิศสำหรับ ผลไม้
นี่เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ที่แปลงโชว์เรา ฝักทั้งยาวนะคะ
ครับ
ฝักยาวมากประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ ขายต่างประเทศไม่ว่า
เคล็ดลับเลยคันอยากปลูกซ้ำที่หม่องเดิมก็คือการ grafting คือการเสียบยอดเนาะเสียบยอดเอายอดแตงโมไปเสียบใส่น้ำเต้าใส่ฟักทองที่มันทนๆแล้วมันจะทนโรคทางดินคือแปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่ grafting
โอ้นี่ว่า
แม่นค่ะ ปกติเนี่ยถ้าแม่นบ่ grafting นี่เหี่ยวไปแล้ว เนื่องจากว่าหม่องเนี่ยเฮาพื้นที่เฮามันหน่อยเนาะเฮาจะปลูกซ้ำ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 ค่ะ
อันนี้เป็นต้นตออหยังครับ
อันนี้ต้นตอน้ำเต้าค่ะ
โอ้ต้นตอน้ำเต้า
แม่นค่ะ
เอายอดแตงโมไปเสียบ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บ่าวนิวอยู่ที่งาน เจียไตแฟร์ สองพันยี่สิบห้า Smart Farm Smart Life เกษตรยุคใหม่สู่ความยั่งยืนนะครับเพิ่นจัดงานเกษตรที่ยิ่งใหญ่ครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับมีแต่โซนงามๆมื้อนี้เป็นจังไดสิพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละโซนครับไปกันเลย ที่บ่าวนิวพาทุกคนมาที่เจียไตกาญจนบุรีเพราะว่าตอนนี้มองนี่เพิ่นกำลังจัดงานที่มีคนเรียกร้องกันเข้ามาหลายหลายครับพี่น้องเพิ่นก็เลยจัดงานเจียไตแฟร์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ สำหรับงานในปีนี้ครับก็จะมาในคอนเซปต์ Smart Farm Smart Life เกษตรยุคใหม่สู่ความยั่งยืน ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงบทบาทใหม่ของเจียไตในการเป็นผู้ส่งมอบสูตรความสำเร็จทางการเกษตรที่สิพาพี่น้องเกษตรกรและก็วงการเกษตรไทยก้าวข้ามผ่านความท้าทายต่างๆ และก็มุ่งสู่การเฮ็ดเกษตรแบบอัจฉริยะได้อย่างยั่งยืนนะครับ งานนี้ครับพี่น้องกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นจัดเต็มให้ทุกๆคนได้ตื่นตาตื่นใจกับสายพันธุ์พืชมากกว่า หกร้อย สายพันธุ์ครับบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่นะครับ แบ่งออกเป็น แปด โซนไฮไลท์ที่เจียไต ตำบลวังดง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ โดยงานเพิ่นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาในงานแหละครับบ่าวนิวอยากจะบอกว่าอย่าพลาดที่จะไปเบิ่งพระเอกของงานนี้ครับ นั่นก็คือหนึ่งฟักทองลักกี้ครับ เป็นฟักทองที่รสชาติอร่อยที่สุดครับ สองข้าวโพดข้าวเหนียวสองสีแว็กซี่ไอริสครับ เป็นข้าวโพดที่มีข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดหวานอยู่ในฝักเดียวกันครับ สามนั่นก็คือแตงโมเซนจูรี่สตาร์ครับ เป็นแตงโมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับในการประกวดพืชผักผลไม้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ครับ
สายพันธุ์แตงโมเซนจูรี่สตาร์เนี่ยครับเราเริ่มพัฒนาตั้งแต่ ปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ประมาณสัก สิบสาม ปีที่แล้ว จุดเริ่มต้นของการพัฒนาคือเราอยากพัฒนาแตงโมที่มีลักษณะที่แตกต่างจากท้องตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยผมได้พันธุ์พิเศษมาจากอเมริกาณตอนนั้นเนี่ยพันธุ์พิเศษอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเขาเป็นจะเป็นลักษณะที่เป็นจุดเหลืองใหญ่แล้วก็จุดเล็กๆเราเรียกว่า Moon and Star สายพันธุ์นั้นน่ะทานไม่อร่อยครับเนื้อก็ความหวานก็ไม่ค่อยจะดีเนื้อก็ไม่ค่อยเข้ม ทีนี้เรามาพัฒนาให้ตอบโจทย์กับการเพาะปลูกแบบประเทศไทยคือประเทศร้อนชื้นนะครับเราใช้วิธีการปรับปรุงพันธุ์แบบ คัดเลือกพันธุ์ที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ใช้เวลาพัฒนาอยู่ประมาณแปดปีนะครับแล้วก็ได้สายพันธุ์ ลูกผสมขึ้นมาซึ่ง อย่างแรกเนี่ยเราเนื่องจากเราอยากเพิ่มมูลค่าให้เขาเนี่ยเราก็ไม่ได้พัฒนาให้เป็นแตงโมธรรมดาเราก็พัฒนาให้เป็นแตงโมไร้เมล็ดซะจริงๆเราไม่ได้สร้างพันธุ์นี้พันธุ์เดียวนะฮะเราสร้างมาเป็นหลายสิบพันธุ์เลยแล้วก็คัดกรองพันธุ์ที่ดีก็คือสามารถปลูกได้ง่ายมีความอร่อย แล้วที่สำคัญข้างในอ่ะเมล็ด ดำอ่ะเขามีน้อย หลังจากนั้นประมาณสองพันยี่สิบเราได้ส่งไปประกวดที่อเมริกาเราได้รางวัล All America Selection Award ครับก็คือประมาณปีสองพันยี่สิบสอง ที่เราได้ รางวัลนี้ คือเป็นเหมือนถ้วยรางวัลที่เป็นการประกวดรางวัลสำหรับ เขาเรียกว่าพืช พืชผลหรือเขาเขาไม่ใช่มีแค่ผักนะฮะจะมีทั้งพวกผลไม้ดอกไม้ แล้วผักที่มีความแปลกใหม่ ชนะเลิศสำหรับ ผลไม้ หลังจากที่เราได้รางวัลเนี่ยประเทศแรกที่เขาเราค้าขายก่อนคืออเมริกา เพราะเรายังไม่ได้ค้าขายในไทย นะครับเราก็ค้าขายในอเมริกาอยู่สองปีมาแล้ว นะครับแล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยเขาก็จะโปรโมทสายพันธุ์ให้เรา
หลังจากชมแตงโมพันธุ์เซนจูรี่สตาร์แล้วบ่าวนิวก็เลยเลาะมาที่โซน B นั่นก็คือสวนสายพันธุ์เด็ดมีพืชผักสายพันธุ์เด็ดๆมากกว่าหกร้อยสายพันธุ์บ่ว่าจะเป็นกะหล่ำพริกบักเขือและก็พืชผักทุกชนิดรวมทั้งตระกูลไม้เลื่อยต่างๆนะครับอลังการแฮงพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็ไปต่อที่โซน C ครับนั่นก็คือโซน Urban Garden ครับเป็นไม้ดอกไม้ประดับและก็พืชผักสวนครัวต่างๆครับออกจากโซน C บ่าวนิวก็ต่อที่โซน D ครับมหัศจรรย์โรงเรือนนะครับหลังจากนั้นก็ไปต่อที่โซน E ครับสีสันแห่งความยั่งยืนครับต้องบอกตามตรงเลยว่าโอ้ยเพิ่นจัดได้สวยงามอลังการอีหลีนะครับมีพืชพันธุ์แปลกๆหลายอย่างที่เฮาบ่เคยเห็นเหมาะกับการเซลฟี่ถ่ายรูปสวยๆอย่างมากเด้อพี่น้อง หลังจากถ่ายรูปสวยๆแล้วบ่าวนิวก็เลยไปหาความรู้ในการปลูกพืชผักสวนครัวครับเพื่อที่จะเอามาปรับใช้กับสวนเจ้าของครับโดยเริ่มต้นจากซุ้มการปลูกถั่วครับต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนนี่เพิ่นให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็ให้ความรู้เฮาแบบบ่มีกักครับพี่น้องครับดีอีหลีครับ
อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ที่แปลงโชว์เรา ตอนนี้ถั่วฝักยาวตอนนี้ที่เราโชว์อยู่มีห้าสายพันธุ์นะคะ แยกออกเป็นถั่ว ถั่ว เนื้อเนื้อถั่วกึ่งเนื้อนะคะ มีสองไทป์นะคะสำหรับถั่วกึ่งเนื้อตอนนี้จะเป็นสีเข้ม มีทั้งเมล็ดดำเมล็ดแดงหัวขาวนะคะ ขายต่างประเทศนะคะ ขายต่างประเทศ
โอ้
ค่ะ
ขายต่างประเทศเหรอพี่นี่
ใช่ค่ะ
โอ
ทั้ง้ฝัก
ย
ฝักทั้งยาวนะคะ
ครับ
ฝักยาวมากประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ ขายต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นพม่านะคะ ตอนนี้
ครับ
ค่ะ
พันธุ์ไหนที่ขายที่บ้านเราครับ
ขายที่บ้านเราจะเป็นพันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์เป็นฝักสีเขียวอ่อน เนื้อเป็นเขาเรียกเป็นถั่วเนื้อฝักสีอ่อน
ครับ
นะคะ แล้วก็เมล็ดสีแดง
อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรครับพี่
อันนี้เป็นพันธุ์สุสาครค่ะ
สุสาคร
สุสาคร แล้วก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นถั่วเนื้อของเราจะเป็นเมล็ดสีขาว เรียกว่ามังกรหยกค่ะตัวนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโซนของเอ่อในกลุ่มของมะระนะคะ ซึ่งในวันในงานของเรานะคะเอ่อก็จะมีมะระจัดแสดงอยู่ทั้งหมดอ่าห้ากลุ่ม segment นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมะระขี้นกต่างๆนะคะมะระสำหรับประเทศเวียดนามนะคะมะระสำหรับฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็อ่ามะระสำหรับประเทศไทยบ้านเราค่ะค่ะมะระขี้นกหลักๆ ก็จะเป็นอ่าตลาดทาง South Asia ซะเป็นส่วนมากนะคะสำหรับในส่วนที่คนไทยบริโภคอะค่ะ ก็จะเป็นมะระขี้นกผลเล็กนะคะค่ะสำหรับซุ้มนี้นะคะ เบอร์นี้ก็จะเป็นอ่ามีจุดเด่นนะคะ ในเรื่องของสีผลเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ผิวผลมีความมันวาวนะคะ แล้วก็ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่ามะระขี้นกหนามเรียบค่ะ
ลูกใหญ่มากเลย
ก็ประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ แล้วก็จะอายุประมาณ ห้าสิบห้า วันนะคะ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วันหลังจากที่เราหยอดเมล็ดค่ะ ก็จะสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวได้
นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็คือโซนแตงโม เดี๋ยวสิพาไปสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นโซน
แตงโมค่ะ
ครับ
ไอ้เว้าภาษาอีสานได้เลย
โอ้ได้ครับคนอีสานมาเนี่ย
แม่น
โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ปลูกโชว์พันธุ์การค้าของแตงโม ทั้งเบิดเนี่ยเราปลูกอยู่ทั้งเบิดสี่สิบพันธุ์ สี่สิบพันธุ์เนี่ยเราจะมีทุกทุกทุกรูปแบบเลยเราจะมีทุกลายก็จะมีลายกันลายกลมๆทั้งลูกลายลูกกลมก็คือเป็น Asian Type เนาะเขาจะเรียกเนาะ Sugar Baby Crimson Sweet อย่าง product highlight ของเราของปีนี้คือของเจียไตก็คือเนี่ยลาย Crimson ก็คือซอนยาซอนยาโปรเจ็ดห้าค่ะ
ท่านใดได้รับความนิยมที่สุดครับ
อ่าถ้าตอนนี้ในในบ้านเฮาก็จะเป็น Sugar Baby ก็คือทำอัพที่คนเรียกร้องหาเมยาและที่สำคัญก็คือตอนนี้จะเป็นซอนยาพลัสซอนยาโปร อ่า ตอนเนี้ยก็คือสัญญาโปรเจ็ดห้าเนี่ยมาแรง
ครับแสดงว่ามีการพัฒนาไปเรื่อยๆครับแซ่บไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ แซ่บไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs>
เอาในด้านการปลูกเอาเคล็ดลับบอกเคล็ดลับพี่น้องในเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิติดหน่วยหลายแล้วก็หน่วยใหญ่ครับ
ในด้านการปลูกอะค่ะถ้าถ้ากรณีที่ที่ปลูกซ้ำที่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่การปลูกแตงโมในในบ้านเราอะเพิ่นจะเปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆเนาะเนื่องจากว่าหยังมันจะมีการสะสมโรคในดิน ซึ่งมันจะทนบ่ทนเหี่ยวปลูกซ้ำได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนหรือว่าเช่าพื้นที่ไปเรื่อยๆเคล็ดลับเลยคันอยากปลูกซ้ำที่หม้องเดิมก็คือการ grafting การ grafting ในที่นี้ก็คืออาจจะคือการเสียบยอดเนาะเสียบยอดเอายอดแตงโมไปเสียบใส่น้ำเต้าใส่ฟักทองที่มันทนๆแล้วมันจะทนโรคทางดินคือแปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่ grafting
โอ้นี่ว่า
แม่นค่ะ ปกติเนี่ยถ้าแม่นบ่ grafting เหี่ยวไปแล้ว เนื่องจากว่าหม้องเนี่ยเฮาพื้นที่เฮามันน้อยเนาะเฮาจะปลูกซ้ำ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 ในตระกูลเดียวกันจั่งใดก็เหี่ยวแน่นอน
ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นต้นตออิหยัง
อันนี้ต้นตอน้ำเต้าค่ะ
โอ้ต้นตอน้ำเต้า
แม่นค่ะ
เอายอดแตงโมไปเสียบ
แม่น
อู้
อ่าเราสังเกตเลยว่าโคนเขานี่สิแบบอันนี้ต้นใหญ่กว่าปกติ ถ้าเป็นแตงโมธรรมดา
ครับแบบนี้เพิ่นจะอายุการเก็บเกี่ยวเพิ่นจะโดนขึ้นบ่
เพิ่นจะเลทขึ้นประมาณเจ็ดมื้อ
โอ้ ครับแต่ว่าแข็งแรงทนทานขึ้น
แม่นแข็งแรงทนโรคทางดิน
โอ้
ลูกก็ใหญ่ขึ้น ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเทคนิคเลยนี่โอเคอ่ะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นโซนของแตงกวานะคะค่ะสำหรับแตงกวาของเราเนี่ยก็มีทั้งแตงกวาและก็แตงร้านนะคะซึ่งแตงกวาเล็กในวันนี้ของเราจะนำเสนอ สองพันนะคะจะมีในส่วนของแตงกวาเล็กแบมแบมนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะแล้วก็เป็นพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวได้เร็วนะคะแล้วก็ให้ผลผลิตสูงค่ะ สามสิบถึงสามสิบสอง วันสามารถเก็บผลได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นสีผลของพันธุ์แบมแบมนะคะจะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ
ครับปลูกหนึ่งเดือนได้กินแล้ว
ใช่ค่ะผลผลิตจะเฉลี่ยอยู่ประมาณหกตันต่อไร่นะคะ ค่ะและพันธุ์ที่สองของเรานะคะจะเป็นพันธุ์เบลล่าค่ะเป็นแตงกวาพันธุ์เบลล่านะคะ ตัวนี้จะมีสีที่เขียวขึ้นนะคะแล้วก็มีความยาว สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตรนะคะเป็นทรงผลกระบอกสวยค่ะแล้วก็เรื่องของจุดเด่นนะคะจะเห็นว่าพันธุ์แข็งแรงแขนงเยอะนะคะเห็นความแข็งของต้นนะคะ
โอ้เขาจะเขาจะดก
ใช่อันนี้คือโตดีแล้วก็ติดผลดกนะคะอันนี้คือสังเกตเดี๋ยวจะเป็นผลที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะก็คือต่อเนื่องตัวนี้ผลผลิตให้ผลผลิตสูงค่ะแล้วก็ทรงผลกระบอกนะคะเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตันต่อไร่ค่ะอันนี้สำหรับผลผลิตแตงกวานะคะแตงของเราก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้ค่ะก็จะมาเป็นในส่วนของแตงร้านลูกผสมค่ะแตงร้านลูกผสมตัวนี้นะคะจะเป็นพันธุ์แม็กอาเธอร์เก้าสิบนะคะซึ่งแตงร้านลูกผสมของเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้คือต้นจะแข็งแรงมากแล้วก็ผลทรงกระบอกสีเขียวเข้มนะคะตัวนี้ผลจะไม่มีผลคอดงอนะคะผลคอดงอน้อย อ่าถ้าเราดูการติดผลนี่ตรงนี้นะคะใช่ผลผลิตก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า ตันต่อไร่นะคะถ้าเราเก็บเกี่ยวได้ยาวเนี่ยผลผลิตก็จะสูงถึง สิบ ตันต่อไร่ค่ะ อันนี้จะทนไวรัสแล้วก็ทนราน้ำค้างดีมากค่ะ
โอเคเอา
เป็นพันธุ์แกร่งของเรา
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับโซน
ค่ะ
แตงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องเลยนี่ก็คือไฮไลท์ของงานเจียไตแฟร์ครับเป็นนิทรรศการ solution เจียไตนะครับภาพบรรยากาศตอนนี้ก็คือโซน F นะครับจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆนะครับจาก เอ็กซ์ เอ จี นะครับนี่สิเป็นโซนโดรนนะครับ เอ็กซ์ เอ จี รุ่น พี หกสิบ ตอนนี้บ่าวนิวก็อยู่กับนี่ครับเจ้าหน้าที่พี่ก้องสวัสดีครับ เอาโซนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ก้องครับ
ครับก็โซนนี้นะครับเป็นโซนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตรครับของเอ่อ เอ็กซ์ เอ จี Thailand ครับนะครับก็มีทั้งตัววาล์วน้ำอัจฉริยะนะครับตัวพวงมาลัยแบบอัตโนมัติ แล้วก็ไฮไลท์ของโซนนี้เลยก็คือเป็นโดรนรุ่นใหม่ครับ เอ็กซ์ เอ จี พี หกสิบ ครับที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ครับผม
ครับรุ่นนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างครับพี่จุดเด่น
ก็ คร่าวๆนะครับก็คือตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวถังพ่นนะครับก็คือสามารถบรรจุได้สามสิบลิตรแล้วก็ถังหว่านอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลกรัมครับผม ครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว ระบบการชาร์จนะครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จาก เอ็กซ์ เอ จี ครับก็คือเราจะระบายความร้อนนะครับโดยการใช้ไอน้ำครับผ่านแบตเตอรี่ครับเพื่อยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว Flight Control นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ตัวระบบควบคุมจะเป็น Super X Flight Pro ครับที่มีการประมวลผลไวขึ้นกว่าสิบเท่านะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับพืชสวนด้วย
ครับ
ครับผม
อ่า ตัวนี้จะมาช่วยเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ก็ โดยหลักๆครับของ เอ็กซ์ เอ จี เนี่ยจะเป็นแบบการทำงานแบบอัตโนมัติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็คือการใช้งานครับง่ายมากๆนะครับก็คือเราใช้แค่เพียงตัวรีโมทครับไม่ได้จำเป็นต้องบังคับอะไรแล้วก็ตั้งค่าต่างๆพอตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็รูดครับแล้วเดี๋ยวโดรนก็จะบินไปทำงานพอแบตหมดหรือ น้ำหมดนะครับเขาก็จะบินกลับมาครับแล้วก็จอดลงที่เดิมครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าสะดวกสบายมาก
ใช่ครับ
เอาพี่ก้องครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรมือใหม่เนี่ยเขายังใช้งานไม่เป็นอย่างเงี้ยครับพี่
ครับก็เรานะครับมีการสอนให้ด้วยนะครับก็คือเราจะสอนจนกว่าลูกค้าจะสามารถใช้งานได้นะครับ
ครับผมแล้วก็แบตเนี่ยครับพี่แบตลูกหนึ่งนี่สามารถขึ้นบินได้นานแค่ไหนครับ
เอ่อแบตลูกหนึ่งนะครับเอ่อผมจะคำนวณจากปริมาณน้ำมากกว่าครับก็คือน้ำเนี่ยสามารถจุได้สามสิบลิตรใช่ไหมครับดังนั้นแบตลูกหนึ่งก็คือสามารถบินได้โดยประมาณ ห้าถึงหก ไร่ครับซึ่งก็ใช้เวลาสักประมาณแปดนาทีครับ
ครับผมแล้วอายุการใช้งานล่ะครับพี่
เอ่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับตอนนี้เรารับประกันให้หนึ่งปีนะครับแต่อยู่ที่การใช้งานและการดูแลรักษาครับซึ่งมันสามารถใช้ได้นานกว่าหนึ่งปีอยู่แล้วครับผม
ครับผมเรื่องการบริการหลังการขายแล้วครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ จี Thailand เนี่ยพยายามขยายสาขานะครับให้ มีการบริการที่ทั่วถึงนะครับทั้งประเทศครับผมปีนี้เราก็มีนโยบายในการขยายสาขาอีกมากมายครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับนี่เป็นนวัตกรรมนะครับเป็นความสะดวกสบายนะพี่นะ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก้องครับ
ครับ
ครับผม สำหรับโซน F นะครับ
ในส่วนของ home garden นะครับ เราก็จะมี ดอกทานตะวันนะครับ ก็จะมี ห้า สายพันธุ์นะครับ เราเรียกว่า Sunlist หรือ sunflower นะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็นเหลืองอ่อนเหลืองเข้มนะครับ แล้วก็จะเป็น ที่เป็นเลมอนนะครับ ก็จะมี ห้า สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยผักสวนครัวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดนะครับ ผักชีนะครับ แล้วก็ Swiss chard นะครับ อันนี้สีสันสวยงามด้วย แล้วก็รับประทานได้ด้วยนะครับปลูกเป็นสวนครัวก็จะทั้งประดับแล้วก็รับประทานได้นะครับ ฝั่งส่วนฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผักชีเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับบ้านเรานะครับ
เผื่อเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะ ให้แบบว่าคนที่มีพื้นที่ไม่ได้เยอะสามารถปลูกผักรับประทานเองได้
นะครับ
ในยุคในยุคนี้ค่ะ
ก็เป็นรูปแบบของ สวนครัวประดับบ้านนะครับการทำแปลงก็เริ่มจาก ถ้าเรามีพื้นที่เล็กๆเราก็ใช้จอบขุดเลยก็ได้ครับ ใช้แรงงานเรานะครับ แล้วเราก็ทำเป็นแปลงขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อยดินให้ละเอียดนะครับ แล้วก็หว่านกล้าผักลงไป หรือถ้าเราสามารถเพาะกล้าก่อนก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็ได้ต้นที่สม่ำเสมอกันนะครับ เอาไม้มาตีเป็นบล็อกก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเอาไม้ไผ่ที่เรามีตามบ้านมาทำเป็นขอบก็ได้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเรามีอะไรนะครับ วงล้อยางรถยนต์
ได้หมด
นะครับ ได้หมดนะครับ ขวดน้ำพลาสติกเอามาเรียงเป็นแถวๆแล้วก็ทำเป็น ผักสวนครัวได้นะครับ ในพื้นที่ที่จำกัดที่เรามีตามบ้านครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะอยากให้พี่ดูอันเนี้ยค่ะ
นะครับ
ผักสลัด
แปลงเดียวครบเลย
ครบค่ะ Green Oak Red Oak Butterhead Iceberg ครบ สวยงาม จริงๆแล้วสายพันธุ์ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ผักสวนครัวมีร้อยกว่าชนิดค่ะ แล้วก็มีลูกผสม แล้วก็มีดอกไม้อีกอะค่ะ
เพราะลำพังสลัดเนี่ยก็จะมี green oak red oak มี butterhead มีอ่าก็เป็นสิบชนิดละสำหรับสลัดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างกวางตุ้งอย่างนี้ครับ กวางตุ้งก็จะมีกวางตุ้งใบกวางตุ้งดอกนะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับคะน้าคะน้าฮ่องกงคะน้าใบคะน้ายอดนะครับ มันก็จะมีมีหลากหลายนะครับ ดอกไม้ก็จะมีทั้งผักเสี้ยนฝรั่ง มีทานตะวัน นะครับ
ค่ะ
มีดาวเรืองนะครับ ดาวกระจายนะครับ นี่เคล นะครับ อันนี้เป็นผักที่ที่มีประโยชน์มากนะครับ ตอนนี้
มีประโยชน์สูงสุด
อ่า
อ่า
อะไรนะได้รับความนิยมอยู่นะครับ
ปั่น ค่ะ
เด็ดเอาไปปั่นทานเป็นเคลปั่นน้ำปั่นได้เลยนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ตัวนี้ซึ่งจะมีธาตุธาตุเหล็กเยอะนะครับ
ค่ะ
ปั่นกินทุกเช้านะครับบำรุงสุขภาพนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกกะเพราโหระพานะครับตั้งโอ
ผักชีฝรั่งเอ๊ะ
นะครับผักชีฝรั่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะตัวขึ้นชัยอะ
ขึ้นช่ายนะครับเป็นขึ้นช่ายนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็พวกมะเขือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะนะครับมะเขือไข่เต่ามะเขือม่วงนะครับ
ซาลารี่ ค่ะ
มะเขือม่วงกลมมะเขือม่วงยาวนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับและด้านริมนู้นก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งที่เป็นค้างนะครับต้นสูงแล้วก็เป็นถั่วพุ่มถ้าบ้านเราขาดแคลนไม้ขาดแคลนหลักอะไรก็ใช้ถั่วพุ่มนะครับ ก็ไม่ต้องทำไม้ทำค้างนะครับ ก็จะประหยัดเรื่องต้นทุนได้นะครับ
และนี่ก็เป็นแค่บางส่วนที่บ่าวนิวพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อสำหรับผู้ใดที่สนใจครับอยากมางานเจียไตแฟร์ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มาได้ครับเพิ่นจัดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณเจียไตฟาร์มตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับปัก จี พี เอส มาได้เลยครับที่จอดรถสะดวกสบายครับมาเบิ่งมีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งงามๆมาเบิ่งว่าเพิ่นปลูกผักจังใดจังงามแห้งแท้ครับพี่น้องครับ